ปิดการขายเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับ Honda Jazz GK สีน้ำเงินตัวท็อป 2014 ของเรานะคะ ขอบคุณลูกค้าจากอ่างทองมากเลยนะคะ ก็เครดิตดีไฟแนนซ์วันเดียวผ่าน เลิกวันนี้ก็คือวันที่ 9 เดือน 9 แรม 9 ค่ำ นี่คุณเหินนะคะ และ Family คนสวย คนสวยขับเป็นไหมลูก ดูภายใน push start ตัวท็อป มี paddle shift เนี่ยนะคะ ตรงสเปคนะคะ สีน้ำเงินต้องเป็นตัวท็อป
ครับอากาศจะพูดอะไร
ลูก เป็นยังไงคันนี้สวยไหมคะ คนสวยบอกป้าพิมพ์หน่อย สวยไหมคะ
รถของน้องอะไรคะ
รถคันนี้ของน้องอะไรคะ
น้องอั่งเปา
น้องอัปปาแล้วก็น้องของน้องอะไรอีกครับ
ครับ
น้องออกัสใช่ไหมคะ นี่รถของเด็กๆนะคะ
ถูกใจไหมคะ
ถูกใจไหม เดี๋ยวขากลับใครจะนั่งตรงไหน นี่นะคะ สวยมาก ก็ลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจ ซื้อขายรถสวยต้องที่กู๊ดคาร์รถซิ่งนะคะ นี่นะคะ เบอร์คุณออสนะคะ 099 456 2455 เบอร์นี้ได้ทั้งโทรและก็ add ไลน์เลยนะคะ เรามีทั้ง เพจ Facebook นะคะกู๊ดซิ่งรถ กู๊ดคาร์รถซิ่ง แล้วก็เดี๋ยวป้าพิมพ์ปิดให้ลูก แล้วก็ YouTube นะคะกู๊ดคาร์รถซิ่ง มี TikTok ด้วยนะคะ ขอให้ติดตามได้เดี๋ยวป้าพิมพ์ปิดให้ใหม่ลูก ไม่เป็นไรเปิดแอร์แล้วหนูอยู่ได้ เดี๋ยวพิมพ์ให้ดูรอบๆนะคะ สวยงาม นี่เลย เด็กๆนั่งรอแล้วค่ะ รอเลิกนะคะ เดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่ขับออกนะคะ วันนี้ก็เลิกดี อ้าวขับแล้วคนสวย อ้าว หมุนพวงมาลัยแล้วคนสวย นี่ ใช่ใช่เกียร์พี ใช่เกียร์พี หนูโตขึ้นหนูจะขับแล้วเหรอลูก อั่งเปา นี่นะคะ ภายในเรียบกริบนะคะ ชอบไหมคะ ต่อไปมาซื้อรถกับลุงออสอีกนะคะ หนูมาจากไหนคะ อายุกี่ขวบแล้วคะ
ไม่รู้
อายุกี่ขวบแล้วคะ
ไม่รู้
อ้าว ไม่รู้ได้ยังไงป้าพิมพ์ว่า3 ขวบไหมอะ <laughs> มาอีกนะ เด็กๆนะ ลูกสาวนี่คือพร้อมขับแล้วนะพี่ว่านะ ลูกสาว นี่เลย เรียบร้อย เนี่ยหมุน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 แล้วนะเนี่ย เบรกมือใส่ไว้เรียบร้อยนะคะ ลูกสาวชอบมากนะคะ ลูกสาวลูกชาย
อ๋อพี่ออฟไปต่างจังหวัด อยู่อุดรใช่